วันนี้ครับผมมี SSD ยี่ห้อแปลกมาลอง test ให้ดูกันนะครับ จริง ๆ มันจะแปลกไหมไอ้โลโก้นี้เอาจริง ๆ ถ้าคุณเห็นมันก็ไม่ได้แปลกนะ เพราะว่าถ้าคุณไปตามที่สาธารณะตามห้างหรือตามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะเห็นในโลโก้นี้บ่อยมากนะครับ ใช่ฮะ HIKVISION นะครับมันคือยี่ห้อเดียวพวกกล้องวงจรปิด ระบบรักษาความปลอดภัยที่มันเป็นแบบระดับบนๆของประเทศไทยเลยเอาง่ายๆว่ายี่ห้อนี้มีชื่อเสียงอันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับไม่ใช่แค่ไทยนะทั่วโลกด้วยเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เขามาเปิดตลาดใหม่ทำพวก Product ประเภท Storage นะครับใช้ชื่อเดียวกันแต่ว่าจริงๆแล้วมันคนละ department นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกันนะว่าฝ่ายกล้องวงจรปิดกับฝ่าย Storage เนี่ยจะเป็นทีมเดียวกัน แค่ใช้ชื่อเดียวกันเฉยๆแต่ว่าเป็นอีกบริษัทหนึ่งเลย ก็ว่าได้เพราะว่าอันเนี้ยเขาเขียนว่าเป็น HIKVISION Intelligent Storage นะครับและเว็บไซต์เองก็เป็นคนละเว็บไซต์เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเขาจะใช้ชื่อในเรื่องคุณภาพอะไรต่างๆ มันก็ต้องน่าเชื่อถือได้ระดับหนึ่งแหละถูกไหมอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ผมจับ SSD ยี่ห้อนี้แล้วก็รุ่นนี้นะครับอันนี้ก็คือ HIKVISION E3000 นะครับเป็นมาตรฐาน NVMe ที่วิ่งบน PCI Express 3.0 นะครับเขาเคลมมาว่าสามารถทำความเร็วได้ประมาณ 3,500 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับแล้วก็กล่อง packaging อะไรต่างๆเนี่ยจัดว่าดูดีกว่ามาตรฐานนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยกล่อง SSD มันไม่มีอะไรนะครับ มันก็แค่กล่องกระดาษธรรมดา แต่ตัวนี้เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับอ้อต้องบอกไว้ก่อนนะ ประกันนี้ก็เป็นของ Ascenti Resources นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นบริษัท distributor ที่ใหญ่พอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรื่องการเคลมอะไรเงี้ย น่าจะไม่มีปัญหาแต่อย่างใด แต่ก็หวังว่าอย่าให้ได้เคลมเลยเนาะ จริงๆ SSD มันก็ไม่น่าจะพังง่ายๆเนาะ โดยเฉพาะยุคใหม่ๆอย่างนี้นะครับ แกะออกมานะครับ ก็จะเห็นว่ากล่องเนี่ยมันจะดูดีกว่ายี่ห้ออื่นพอสมควร ปกติ SSD มันก็จะวางมาในแบบรูปแบบไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้บล็อกพลาสติกอย่างสวยงามนะฮะเปิดมาเลยนะครับ จะเห็นว่ามีตัว SSD วางอยู่ชั้นบนนะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดอีกชั้นหนึ่งเนี่ย ก็จะเห็นว่าภายในเนี่ยมันจะมีพวกคู่มืออยู่นะครับ ซึ่งคู่มืออันนี้ก็คงจะไม่มีใครอ่านเหมือนเดิมนะ เพราะว่าหลักๆ แล้วการติดตั้ง SSD มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเขาก็ให้มาแบบตามกฎหมายอะไรอย่างนั้นก็ว่าไปนะครับ แล้วก็มีน็อตยึดให้มาด้วยนะครับอันนี้ถือเป็นข้อดีนะปกติแล้วส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ให้มานะครับ บางคนทำของเมนบอร์ดหายไปแล้วนะครับ ก็เลยโอเคอาจจะต้องมาใช้ตัวนี้แหละส่วนตัว SSD เองนะครับก็เป็น Form Factor 2280 มาตรฐานของพวก SSD M.2 ทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถใส่พวกโน้ตบุ๊กใส่พวกเมนบอร์ดใส่อะไรก็ได้ เพราะว่าตัวนี้ PCB หน้าเดียวด้วยนะครับ ไม่ได้มีความหนาแต่อย่างใด ไม่ต้องคิดมากนะครับ เสียบๆเข้าไปเลยแล้วไขน็อตเป็นอันจบนะฮะ PCB ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ มีโลโก้ HIKVISION อย่างชัดเจนตรงบริเวณนี้นะครับ E3000 SSD ระบุขนาดเป็น 1024G นะครับ มาดูด้านหน้ากันนะฮะ คุณก็จะเห็นว่าตรงนี้มันมี controller แล้วก็ NAND Flash เรียงกันอยู่ 4 เม็ดนะครับ ซึ่ง controller ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Maxio นะครับ ผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะครับ แต่พอไป search ก็พอรู้นะครับว่ายี่ห้อนี้เขาก็เป็น OEM ที่ทำให้กับใช้กับ NAND Flash ได้หลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับ ซึ่ง NAND Flash ตัวนี้ก็ไม่ได้ระบุมาเช่นเดียวกันว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ เอาเป็นว่า บอกตรงนะ PCB ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่อุปกรณ์ที่เขาใช้มา ลองติดตั้งเข้าเครื่องแล้วนะครับ มาดูตัว Crystal Disk Info ก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเห็นว่าชื่อเนี่ยขึ้นเป็น HS-SSD E3000 1024G นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น1 TB นะฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นว่าตัวนี้ Power on count กับ hour เนี่ยยังตัวเลขน้อยๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วเรา test SSD ใหม่ๆ สดๆ ซิงๆนะครับ แต่ว่า drive letter ตรงนี้จะเห็นว่าเป็น D นะครับ เพราะว่ามันเป็น storage รองนะครับ ไม่ใช่ storage หลัก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ประสิทธิภาพก็ทำออกมาได้ใกล้เคียงตามสเปคนะฮะ อย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ เราเริ่มที่ Crystal Disk Mark ก่อนนะครับ จะเห็นว่าขนาดไฟล์1 กิกเนี่ยครับทำค่า read ได้ประมาณ 3,500 กว่าๆ แล้วค่า write ประมาณ 3,000 นิดๆนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับมาตรฐาน PCI Express 3.0 นะครับ เมื่อขยับออกมาเป็นไฟล์ขนาด 32 กิกนะครับ ก็จะเห็นว่ามีความเร็วตกลงไปบ้างนะครับ แต่ว่ายังอยู่ในระดับที่โอเคนะครับ ก็คือค่า read ประมาณ 2.7 และค่า write ประมาณ 2.8 นะครับ Random ก็มีร่วงลงไปบ้างเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าการใช้งานจริงยังโอเคอยู่ ลองสับมาที่โปรแกรม Atto Disk Benchmark กันบ้างนะครับ จะเห็นว่าขนาดไฟล์1 กิกเนี่ยในช่วงของค่า read สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 3.2 กว่าๆ แล้วค่า write ประมาณ 2.7 2.8 เกือบ 2.9 นะครับ ตรงนี้กราฟนี่นิ่งไหมก็ถือว่ากลางๆนะครับ ไม่ได้นิ่งมากนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ไม่ได้สวิงแต่อย่างใด แต่ที่แปลกก็คือขนาดไฟล์ 32 กิกเนี่ยจะเห็นว่ามันดันนิ่งกว่าขนาดไฟล์1กิกซะอย่างนั้นเลยนะครับ ดูกราฟตรงนี้ตรงแทบจะเท่ากันทุกอันนะครับ ก็คือค่า read ประมาณ3กิกกว่าๆ 3.1 กว่าๆนะครับ แล้วค่า write ประมาณ 3.0 นิ่งทั้งแถบเลยครับตรงนี้ โดยรวมแล้วประสิทธิภาพของมันก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานของตลาดนะครับ ไม่ใช่ SSD ระดับ entry level นะครับ ก็ตามกลุ่มราคาของเขาตัวนี้อยู่ประมาณ 3,000 กลางๆสำหรับขนาด1 TB หรือว่า 1,024 GB ตัวนี้นะครับ มีจุดเด่นอะไรที่เหนือกว่ายี่ห้ออื่นไหม ก็ไม่นะครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพก็ทำได้ใกล้เคียงกลุ่มราคาเดียวกันของตลาดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องความทนทานเป็นยังไง อันนี้ต้องว่ากันอีกที เพราะว่าจากที่ผมทดสอบเนี่ยผมก็ทดสอบได้แค่เวลาแป๊บเดียวนะครับ ของพวกนี้มันต้องใช้เป็นระยะเวลาเป็นปีนะครับ แต่สำหรับชื่อ HIKVISION นะครับในอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยกล้องวงจรปิดอะไรเงี้ยก็เป็นชื่อที่รับความน่าเชื่อถืออยู่พอสมควรนะครับ SSD ถ้ามันอยู่ในเครือบริษัทเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะโอเคเช่นกันนะครับ ถ้าคุณถามผมว่าตัวนี้เล่นได้ไหมกับราคาแบบนี้ก็บอกตรงนะครับ มันก็เล่นได้นะครับ มีตัวเลือกอื่นในตลาดอีกเยอะแยะ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกที่ทำประสิทธิภาพออกมาได้โอเคครับ